สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ sakchai Channel ครับห่างหายไปนานฮะแต่ว่า จะพาทุกท่านมาพบกับรถ เก็บกู้สารเคมีครับนะฮะ
อันนี้ใช้ตัวแรกซ้ายมือวาล์วนะ
ไม่เนี่ยมันก็มีสองสวิตช์
วันนี้หว่าระบบมันหว่า
เข้าไปนะ
อันนี้เป็นชุดปั๊ม
เข้าไป
เข้าวิโอใหม่นี่พี่
ปั๊มเหมือน รถถังน้ำแหละแต่มัน มีโฟมได้ด้วย
อ๋อตัวนี้คือมีโฟม
โฟมมันมีสองถังครับ
เอาโฟม
ระดับโฟมเนี่ยดูตรงนี้อันนี้คือระดับน้ำในแท้ง
น้ำในแท้ง
เดี๋ยวเข้าวิโอใหม่
ตอนนี้กำลังจะเติมน้ำเข้าไปในแท้งใช่ไหม
ก็คือจะดูดน้ำออกมาเพื่อจะตีโฟมจากข้างรถ เราจะไม่ผสม โฟมลงมาในถังอ่ะ
ครับ ก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานครับเดี๋ยวผมจะพาเดินโดยรอบนะฮะ ครับจุดนี้เป็น เติมน้ำครับเติมน้ำ ครับ เหนือขึ้นมานะครับก็จะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่นะครับ พัดลมระบายควันนะครับซึ่ง เป็นพัดลมรุ่นใหม่นะฮะใช้ไฟฟ้าจากเครื่องปั๊มไฟเมื่อสักครู่นี้ฮะ นะครับแล้วก็จะมีเครื่องตัดทางนะครับมี เครื่องเป็นตัวสูบ นะครับสารเคมีอันตรายนะครับลงถังอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ขนาดของรถยนต์ก็เป็นรถ6ล้อครับรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อ นะครับ ดูด้านบนครับ คนขับ จะนั่งได้ประมาณ2ท่านนะครับก็จะมีจอ มอนิเตอร์ด้านหลังนะครับ จอกล้องด้านหลังมีชุดควบคุม นะครับพื้นฐาน นะให้ดูก่อน ครับ ชุดนี้น่าเป็นวินนะวินด้านหน้าลาก ก็ฝั่งซ้ายบ้างครับฝั่งซ้าย เป็นเครื่องอัดอากาศมาพร้อมเลยนะเครื่องอัดอากาศแล้วก็จะมีอุปกรณ์ด้านบนนะครับเป็นแผ่นพวก นะครับ กระดาษเป็นเครื่องมือประจำรถเนี่ยด้านบนนะครับ อันนี้เป็นถังเก็บสารเคมี
สาย
นี่เป็นสายไฟครับสายไฟ ตอนนี้กำลังมิกโฟมนะครับมิกโฟม
โฟม PS
F500
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอโฟมธรรมดาใช่ไหมหัวนี้จะมีโฟมไปได้เลยใช่ไหมพี่
F500 มันไม่ใช่โฟมเป็นน้ำยา
มันเป็นเหมือนกับตัว
เป็นสารดับไฟ
ผสม ตัวนี้จะมีโฟม
อันนี้น้ำธรรมดาเนี่ย
นะครับกำลังทดสอบนะกำลังทดสอบนะครับเพื่อที่จะจำลองสถานการณ์ นะฮะนะครับตอนนี้กำลังจะทดสอบนะครับเพื่อที่จะจำลองสถานการณ์ นะครับสารเคมีรั่วไหลนะครับ นะฮะ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็นะครับได้เห็น อุปกรณ์ใหม่ๆนะครับรถใหม่ๆที่มีมาประจำการในสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและรับชมนะครับผมจะถ่ายทอดให้ได้เห็นรูปแบบในการเก็บกู้นะครับในการจำลองสถานการณ์ไปเรื่อยคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเป็นรถฮะแนะนำรถก่อนนะครับขอบคุณครับ